กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน เอา เอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอากระต่ายนี่ หลาเก็บเด้อ สนุกเด้อ
มื้อนี้แม่น้องเดือนสิมาต่อยหมากม่วง เก็บหมากม่วงพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาชมเบิ่งเนาะว่าสิได้เท่าใดมื้อนี้พี่น้อง ว่าอย่าให้มันตกเด้อหมากดิบมัน โอ้ มันก็สิตกแล้วหมากดิบมันจะไปเฮ็ดแนวน่ะเฮ้ย ต่อยเอาแต่หมากอันนั้นมันก็ว่า โอ้ ตกใช่ไหม โอ้ย ปุ้ยเอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนเฮ็ดแนวนี้วะ
โอ้ย ตกใส่หน่วยสุกเฮ้ย
บ่ บ่ หน่วยดิบมันก็สิตก หน่วยดิบก็ไว้กินมื้อหน้า กินมื้อเดียวมันบ่เบิดเด้
มาใหม่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอาใหม่
เพิ่นหาไม้มาต่ออีกพี่น้องเอ้ย น้องดาเก็บหมากม่วงบ่ลูก บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุงลูก
เฮามีต้นหมากม่วงสองต้นนี่แหละพี่น้องนี่ ต้นหนึ่งแล้วก็นี่ก็ต้นสองพี่น้องเอ้ย พอได้กินเนาะ แต่ว่าต้นตัวนี้นั่นน่าสิบ่ได้กิน เพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นจ้าสิตัดแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็จักมีแมงมีมดเจาะมันเนาะ โอ้ย หมากม่วงก็สุกหุ่งอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่เห็นเด้อพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมเบิ่งตอนต่อยใส่กระต่าพี่น้องเอ้ย ป๊าดที่โถ เป็ดกระแลนสยาบยาบ เอ้ย เชอะ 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 ไล่อันนั้นเป็ดนะลูก เชอะ เชอะ พูด กินบ่ได้ดอก เพราะว่าหมากม่วงมันยังแข็งพี่น้องเอ้ย แบบพอดีกินแซ่บหั้นนะพี่น้อง แบบบ่เละ <coughs> หมากม่วงต้นเฮาเองพี่น้องเอ้ย หวานแซ่บ เบิ่งนี่พี่น้องนี่ โอ้ย หน่วยนี่สามารถเลือกอาลาบคักแท้นี่ คักหลายพี่น้องเอ้ย ต่ำๆ กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย มันสุกพร้อมเดียวกันโพดเนาะ สิสุกมื้อละหน่วยสองหน่วยก็บ่พี่น้องเอ้ย พอสิได้กินเฮิงๆ พอน้องเดือนน่ะมักกินอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันสุกไวเกินพี่น้องเอ้ย มันแหละกินบ่ทัน โอ้
อันนี้ก็สิเก็บไปฝากเจ๊สายพี่น้อง
เออ ตกใช่ไหมอีกเลย ลงมาไข่แต่มันแข็งมันบ่แตกเนาะ นี่นี่ต่ำๆ งามอีหลีหมากนี่นะ ข้อยขอสมัครนี่นะ งามแฮง เดี๋ยว โอ้ย งามบ่ ใช่ฮะ ป๊าด สุกเบิดสามเลยเนาะ สุกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เสียดายอันจะอ่อนดอกม่วงเด้
มันคือหยาบแต่เฮ้ย
ว่ามันสุกแข็ง มันบ่ได้สุกอันนั้น เออ สิตกใส่หัวน้องด้าแหละพี่น้องเอ้ย เป็ดกำลังงาบหยาบ เพิ่นว่าแนวกินเพิ่น คือบ่หายื้อเอาปิดเอานะเฮ้ย หมากมันต่ำนะเฮ้ย มันสิตกหมากดิบมันน่ะ โอ้ น้องเดือนต่อยพี่น้องเอ้ย
ต่อยยาก มันคือหยาบแท้วะ
พุ้นหาต่ออยู่เทิงพุ้นนะเฮ้ย มันจั่งพลอย ตอนนี้ก็ได้เคิ่งกะต่าแล้วพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าสุกหลายเกิน กินจนบ่ทันเนาะ อยู่นาก็เหลืองบ่
แม่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่เทิงพุ้นก็เหลือง ไม้ตัวใดไม้บ่เทิงกะ
เออ บ่ได้นะนี่
เอาคือเอามันเฮ้ย หมากดิบๆ นั่นนะ โอ้ย เอาแต่สุกอันแล้ว ตัวใดมันดิบมันยังอันนั้นก็เอาไว้กินหลายมื้อ มันสุกมื้อหน้ากินมื้อหน้า ถ่ายหั้นแหละ โอ้ มดแดงว่าซั่น มดแดงขบน้องด้าพี่น้องเอ้ย <laughs> หายมดแดงก็เป็นบาดนี้ น้องด้าพี่น้องเอ้ย
เอา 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 ปาด หน่วยงามมาดีผู้ พ่อน้องเดือนต่อย เอ้า ตกลงปูปิปูปิ เก็บใส่กะต่าลูก ปู มีตัวเหิมๆ ผู้น้องด้าเก็บให้แม่
มันสุกไวเด้เนาะ
สุกไว อ้าโต ต่อยสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มีตัวหน่วยงามๆ เบิ่ง เบิ่ง มาเก็บก่อน ปาด พี่น้อง เก็บคราวเดียวเต็มกะต่าเลยพู้น ปุ๊ เด้หน่วยต้นปงเหลงอยู่นะเฮ้ย เสิงไม้ขึ้นไปนะ เออ เสิงไม้หั่นแหละ ปงเหลงมีสองหน่วยน้อยๆ นำนะ เออ ผู้ดีกินแซ่บเด้อค่ะ ผู้ดีก้นสอด ปาด พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ย น้องเดือนไปต่อยทางไหนอีกแล้ว เต็มกะต่าเลย เอาหมากม่วงไปขาเจ๊สายพี่น้องเอ้ย เอา ปีแรกนี่เฮาก็ต่อยไปให้เพิ่นพี่น้องเลยเฮาลืมว่าเพิ่นบ่มีหมักม่วงกินเนาะ ไปบุญเมื่อวานเห็นเพิ่นไปอันเก็บเอาหมักม่วงสุกนะคะก็เลยถามจะมีหมักม่วงกินบ่แม่เฒ่า แม่นว่าซั่นมีกกหมักม่วงหากระปุกเพิ่นว่า เออว่าเฮารถบ่ฮู้ ลืมพี่น้องเอ้ยพี่กายนี่เพิ่นก็ว่าอยู่ว่าบ่มีหมักม่วงกิน เฮาก็เลยต่อยไปให้เพิ่น ปีนี้ถึงช่วงม่วงสุกพอดีพี่น้องพอแล้วเฮ้ยมันเหลือกระตาเลย ปุ๊เกือบ
เกือบพี่น้องเอ้ย เธอเกือบหัวดอกดะ
เก็บมาใส่
ถือโป๊ะเราได้ไหนได้
นี่
มานอนนี่บ่เอามันเละ
บ่เอาผู้หน่วยนะมันพกไปผู้
มา ว้าที่ตัวหนักขนาดเลย
ไปลูกปะ นักติ
ตาจะสิฮะ
มันแหละลูกบ่เอากะยาปะ
ไปหาเห็ด
<laughs> สิไปหาเห็ดว่าซั่น
ว่าสิไปหาเห็ดก็ได้หน่อมา
ป้าดโธ่
หน่อยได้ค่ะจะต่อกัน
<laughs> ไปแต่เช้าแท้ๆ
สบายดีพี่น้อง แต่ตื่นนอนพู้นแล้ว
ปุ้ย
ป้า
ได้อีบ่
มาพ่ออีหยังอันเนี้ย
หมักม่วง
เอามาให้ใช่ป่ะเนี่ยนะ
แม่น
ป้าดพี่น้องจ๋า
ขอบใจเด้อ
สามสิกินบัดนี้
เสียใจไปหาหน่อไม้มาเฮาเฮือนดีใจหุ่มหุ่มไปหน่อย
สำบายดีพี่น้อง
แม่น้องเดือนเพิ่นเห็นเฮาอันแป้นบุกมักต้นมะม่วงบ่มีเจ้าของเมื่อวานนี่
ฮะ
อุ้ยแม่เฒ่าเจ้าบ่มีต้นมะม่วงบ่ว้ายแม่เฒ่าเฮาก็ปลูกว่ะ
บ่มี บ่มี เขาอีโนโมโต
เบิ่งว่าเอาหมักม่วงไปขายเจ้สายก่อน
เออหน่อไม้
อีโนโมโต
ป้าดโธ่
อุ้ยบังกระตุก
ผมบ่ตุ ว่าสิไปหาเห็ดก็ได้หน่อไม้เอ้ย
หน่อไม้
เออเอาไปละอย่าแล้วกินบ่เบิดอย่ามันเน่าอ่ะ
ไม่ใช่นะ
เออ
เอากุ้งมาดูนะ
ขอบใจเด้อ
ลายอยู่โดย
หาไหม
ขอบใจหลายๆ
อยู่หน้าก็กำลังซุกอยู่หน้าน่ะกระดกได้
มาแต่เหิงเติบแล้วผัดคุ้ยแม่งคือจี
เออ
ปาดของหมอกุ้งจะต้นอันนี้
เอามาเทตัวนี้ก็ได้
สองต้นต้นหนึ่งน่ะบ่เป็นต้นเป็นต้นเดียว อยู่หน้าน่ะบ่ได้ออกไปเบิ่งกำลังซุกอยู่หน้าน่ะกะ
ขอบโมกขอบห่อแล้วนะมีแต่ขี้กล้วย
โดย สิไปอยู่มื้อนี้นะ
คุยขี้จีไปใส่
ไปใช่นะ
มุดลงไผ่หาแหล้ว
ได้อย่ายามบ่ได้อย่าหลาบเขาอ่ะไม่ได้วานนี้ไม่ได้เกือบตายยังไม่ได้เลย
<laughs>
ยังบ่ทันว่า ได้จังว่า
โอ้ยขอลงคลองมาเมื่อวานมาฮอดก็ลงคลองต่อได้อค่ะ
ได้จ้ะ
เฮ้อ
แฟนตึงแฮ
เออตึกแฮตึกสะดุ้งของบ่ได้
อ้าว กลางคืนนี้
อืม ไปบัดไพ่เบิดทางเปื้อนเปื้อน
เด่น เออทางเพื่อนบ่
เปื่อนกระดอกกระเดี่ย
โอ้ยว่านนี่กะคอยมาพี่น้องเอ้ยสิว่าอะไร
ทางเปื่อนกระดอกเนาะ
ผัดบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะตอนนั้นขี่รถมานะมันฝนตกอย่างงี้เนาะโทรศัพท์ก็เก็บอยู่เบาะรถ
แม่น เสียวอีกนะ
พากันลำบากอะไรรอได้ว่านนี่
ทางเปื่อนกระดอกกระเดี่ยเนาะ
บ่ได้ บ่ได้หลาบ บ่มีหลาบ
รุ่นนี่บ่มีละอับ
อุ้ยขี้งัวติดเสือ
เปื้อนกว่านี้ก็ไปมาแล้วว่าซั่น รุ่นนี้บ่มีละอับพี่น้องเอ้ยมีแต่สิไปอีก แต่พออีร้อยว่าท้ามึงไม่ถาวเด้อแล้วสิไปบ่ซั่นยังปวดอยู่ได้เมื่อวานนี่เสียใจ
บ้านบุงไข่ไก่บ่บ้านนี่นะ
เบิ่งอันเบิ่งบ่คักนะเมื่อวานบ่เต็มหูเต็มตา
แมน
แล้วอยากไปเบิ่งบั้งไฟใหญ่ซะค่ะว่ามีบั้งไฟล้าน
อืม
ม่วงไข่
เบสิออกอันนี้
ไม่ถาวเจ้าคือดอนแท้
ก่อนบ่ เบิ่งโซ่ก่อน
ตอบแสงแดดนี่แห่งคักป๊าดไม่ถาว ในเกาะเฮาแห่งจนดอน ป๊าดสะออนเด้ลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนโดย
มากินแกงหน่อไม้เด้อ ขอบใจหลายๆเฮงๆ
พอกันใหม่คลิปหน้าสาธุ
ปังๆ